ต่อต่อสิครับ
เออ
สบายสบาย
พี่จอยนวดให้หน่อย
ฮะ
นวดให้หน่อย
เกิดจอยนวดดี
เออ
รู้ได้ไง
แล้ว
เรา
เดี๋ยวลงโอ๊ยร่วงหมด ต้องการผมขยับหมดอ๋อ ไปไปเอาลงมา
ตรงนี้นวดยากๆแขนยืดเลย
โอ้สบาย
นวดได้แค่นี้เหรอ เออได้แค่นี้แหละนวดอะไรอ่ะแม่ตาผมไม่อยากไม่อยากจับเลยอ่ะ
อะไรนะ สระแล้ว
นวดอะไรกันอ่ะมือยังมันอยู่เลย
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะ
เออ
โอ้โหจะนวดยังไงล่ะทีนี้
แขนมันติดอ่ะนวดยากอ่ะโอ้โหแล้วยิ่งมาชน
เออดีมากดีมาก
โอ้
แขนจอยอีกโอ้โหโจ
ตบเลย ออกไปจ่ายตังค์นะเว้ย
ได้เลย
จ้า
โอ้
ได้ครับ สบายไหมสบายไหมเคยสบายไหม
ไก่ ไก่
สบายไหม
ได้ครับ
เราไม่สบายเดี๋ยวจะบีบคอให้ นวดยังไงนวดไม่เป็นอ่ะอยากแขนล้า เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าหน่อย
แขนอย่างล้า
เออ
อยากแขนล้าโอ้
กดลงมาแล้วครับ
แล้วไม่ขอเปลี่ยนท่านั่งก่อน เต็มเลยปะเดี๋ยวจะปวดคอสักพัก
มา
เฮ้ยทำไมเอาขึ้นไม่ได้
โอ้ยนอนสบายจัง
ยัง
โอ้
อุ้ยขาคือแบบเปรี้ย นั่งข้าวแบบ
โอ้ย เออ
คืออะไร
นี่เป็นไอ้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 เรียกว่าอะไรวะ
โอ้ยสบาย
เฟอร์นิเจอร์
มันแบบเป็นหนังหาเส้นนะ
ใช้กรรไกรตัดปะ
อันนี้เขาทำอันนี้เขาทำขึ้นมาเองใช่ไหม
อันไหน
จะมีเนี่ยเนี่ยสะพานเนี่ยถนนเนี่ยเขาตัดตรงไปในนี้เลย
ใช่
ทำเองใช่ป่ะ
เก่งเนาะ
เขาทำได้ไง
ใช้ ต้องใช้กรรไกรใหญ่แค่ไหนจะตัดได้อะ
นี่
จอย
อันนี้เขาทำเองหรือว่าอะไรเนี่ย
มันเป็นเป็นอะไรอ่ะใหญ่มาก
เขาขายเต้าเจี้ยวป่ะ
เฮ้ยเต้าเจี้ยวอะไรพระเจ้า
อ่ะท่านอยากมีส่วนร่วมตอนขำเลยเหรอ
โอ้ ได้แล้ว
พอไปไหนอ่ะ สระผมแล้วจริงปะเนี่ยถามจริง
แล้ว
นี่ถ้าถ้าแบบจอย
แต่ผมมันแข็ง
ผมแข็ง
เขาเตาอยู่ไหนวะเนี่ย
อ้าว หาของเจอเรื่องของกาม ตาเอ้ยลองกะคิดดูดิ วิธีนวดง่ายก็คือแบบเราปวดตรงไหนก็นวดเขาตรงนั้นไงจะปวดที่
มันรู้มันรู้สึกเป็นบางจุดไงบางจุดเราก็ไม่รู้อะ
เราออก
โอ้
เตะต้องมีตามเอฟเฟกต์เร็ว
เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้ตัวนี้น่านวดว่ะ จะเปลี่ยนที่กัน
ทำไม
เปลี่ยนเก้าอี้กัน
เดี๋ยว
เออ
ดีนะที่เราเป็นคนนั่งหน้า
อะไรนะ
ดีนะที่เราเป็นคนนั่งหน้า
มาเปลี่ยนการปวดแขน
มาเปลี่ยนกันพี่ดาวพี่ดาวเปลี่ยน
ไม่ใช่แกมานวดให้ฉัน
เอาละ
ตลกนะแก เดมา นั่งข้างหลังนี่มา
เดินไปนั่งข้างหลังเราเลย
นี่มัน
เอาแหนม
เหมือนจะเป็นคนดีนะ
แหลมนวด
เอา
ไอ้แรมอยู่ไหนอะ
แล้วมีไหนอะ
แหลมอยู่หลังกระชา
เออมา อะไร
แพรวานวดให้พี่จอยหน่อย
อะไรเหรอไอ้ว่าหายอ่ะ ว่าไปไหนอ่ะ
ห้องน้ำก็
นวด นวดมือใส่เมื่อย
รีบไป
ไอ้ว่าขี้แตก
รีบรีบ
โอ้ย
กิ้งกิ้งไปเงี้ย
ไม่ให้
อย่าอู้อย่าอู้
กิ้งกิ้งตรงเนี้ย
มันยากเลยนั่งข้างหลัง
ไม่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 
พี่ไทยน่าสบายมากอ่ะ
โอ้ย
เมื่อยเนาะมาพี่คชาเรามานวดกันเองดีกว่า เมื่อยอ่ะ นวดอะไร
ยายแหลมครับ
ครับ
นวดให้พี่จอยหน่อย นวดให้พี่จอยหน่อย
สับหัวมัน
มันไม่มีปักแฟม
สับให้แบะ สับหัวมัน เจอสมองตายแล้วเนี่ยแต่มันโง่ เลย หมดรอบ
อะไร
ช่วยกลับมาด้วยไม่มีที่นั่ง
โอ้มีแหง
รอบ
เกี่ยว
เลือดสมแรงแขนเลย
อุ้ย
อะไรนะ มาเดี๋ยวฉันทำให้เมื่อยใหม่ละกันเสียดาย
อ่านวดมือนวด นวดมือเป็นไหม
เจมอี
นวดไม่เป็นไม่เคยนวดต่อยังไม่เคยสอน
จอยนวดมือเป็นไหม
สอนนวดมือเลย
ไม่เป็น
ต่อต่อยังไม่สอนนวดมือเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเนี่ยจะสอนทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
ไม่มาสอนตรงนี้นี่อ่ะ
ไม่สอนเฟรมไปบอกอยาก
ไม่ไม่ไม่ดูดู
ไม่ใช่มันเมื่อย
นี่อย่างนี้
ฮะสอนเฟรมเอ้ยทำให้เฟรม
แล้วสอนหน่อย
อ่ะ
ยังไงนะแพรวา
สำหรับคนที่ไม่มั่นใจในความสะอาดของมือก็
แพรวา
อี
ไม่ควร
ข้าวเหนียว
ยังไงนะ
เอาทำต่อ
เอา ไม่เฟลมึงมาตรงนี้ดิแล้วสอนนะพี่กระชาทำตาม
เอาเอา ก้อยสอนนิ้วกลาง เอานิ้วก้อยดูนะ
ได้ว่ามืออีกข้างมา ทำไง
นิ้วกลาง
นี่เหรอ อ่ะโดนตอบว่า
ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้ เออนี่แบบนี้ไม่ใช่เราเอานิ้วเออ
แล้วจะมันยังไงอ่ะวาย
ก็นี่ไงก็อ้า
พี่ตาสวัสดี
อ้านิ้ว อ้านิ้วแบบนี้อ้านิ้ว แบบนี้
แค่ว่าจะว่าทำผิดอ่ะ อะไรจะมาทำงานนี้ยังไงอ่ะ
ถูกแล้วเบอร์ อืม ตรงไหนอ่ะ อืมแต่ละคนซักสางเนาะ
เวลารูป
เนี่ยเหรอ
พี่ไม่สางเลยพี่
นี่นุ่มแล้วใช่ไหม
อย่างนี้นะ
นุ่มขึ้นแต่ก่อนสากกว่านี้อีกเยอะ
ก็ทำ
นุ่มนะ
เขาเรียกว่าคนมีเวียกเนี่ย
เออคนที่เปียกที่งานมันก็คืออย่างนี้นะ
คนเบียด
เมื่อยก็
ใช้งานเยอะดิ ขวา
เกี่ยวป่ะเนี่ย
เขียนหนังสือเยอะไง
เออไหนสบายกว่ากันอ่ะ
อันไหนสบายกว่า
โอ้ยสบาย
ฮะ
ไม่เป็นอ่ะ
เอาลองใส่ใส่ตรงนิ้วก้อย
ชาช่วยไม่เป็นชา ชายังกดกด
ฮะ
ใส่นิ้วนิ้วก้อย
มามามา
อะไรแล้วก้อย
ไม่สอง
ตรงเนี้ย
ทำไม
ร้อยนวดได้กี่ข้างเลย
เออ
โอ้ยจะนวดยังไงล่ะมีแค่สองมือเนี่ย
อะไร ทำอะไรแฟน
เออใส่เมื่อกี้ใส่ ซองนิ้วก้อย
ที่เขาใส่นิ้วนี้
เออ
อะไร จริงเหรอ ขอโทษ ก็ทำอย่างนี้
โอ้
ปวดแขน เฮ้ยเราไปนั่งข้างหลังกันไหม ปิดม่านสิ
รู้เหมือนน่ะ
มาเฟรมเอานิ้วมา เมื่อยไหม
เอออะไร
สบายป่ะ
นี่ไงสกาย
ผมนวดอย่างเงี้ยไหนสบายกว่า
ทุกอัน
ฮะ
ว่า
รอ
อะไรสบายกว่า
ทุกอันเลย
อะไร
สนาม
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ยไม่มีคนนวดให้เลย เฮ้ยสวยมากอะ
เฮ้ย
เฟรมนวดคืน
ร้านอาหารสิ
เฟรมนวดคืน
ใช่ละ
นวดคืน
เฮ้ยเฮ้ยที่เขาแสดงเรื่องเลยาปะ
ใช่ โอ้เฟรมไม่ได้เรื่อง
ต้องพูดอย่างนี้
เออต้องนวดอย่างนี้
มีไข่ นะครับ
เนี่ยต้องนวดแบบนี้ต้องนวดแบบนี้
ช่วยกัน <laughs> เอานวดกันนวดกัน <laughs> นวดนวด
เออ
นวดนวดช่วยช่วยกันนวด
โอ้ โอ้สบาย
อะไรสบาย
ไม่ว่านวดเท้าแล้วเล่น ใช้เรื่อย
เฟรมไม่นวดอย่างนี้สบายปะ
ๆสบาย
มาทุกคนช่วยกันนวดหัวเฟรมแล้วเซลล์เซลล์สมองมันตายหมดแล้ว
เอาเลย
เออ
เต็มที่จ้า
เดียว
จะกระเทียมป่ะ
เฮ้ยมือสั่น
เดียว
ต้องเดิน
มีหมากับใครนะ
ไก่ตัวผู้
แล้วจากนั้นไก่ตัวผู้ก็จิกก็จิกหมีหมาหมีหมาก็ยขวิดไก่ตัวผู้
ก็จิกมีมา ขวิดขวิดไก่ตัวผู้จากนั้นก็มาจาก
จากนั้นไก่ตัวผู้ก็เลยปากเจอ
ทางความเจอ แล้วก็แล้วก็ไก่ตัวผู้ก็บอกว่า
ไก่ตัวผู้ก็จิกจมูก
ไก่ตัวผู้ไม่เข้าบ้านเพราะไก่ตัว
จิกจิกจมูกก่อน
ไก่ตัวผู้อยู่ในบ้านแล้วไก่ตัวผู้บอกว่า ไก่ตัวผู้บอกว่าหนีหนีหนีนอกบ้านหนีเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่า
ไก่ตัวผู้เข้าบ้าน ปิดประตูแล้ว
อยู่แล้ว
ไก่ตัวผู้ก็เลยจิกจมูกหมีจมูกหมีก็เลยบาน
หมีก็เลยบาน อนุบาลหมีน้อย
มันวันเป็นชื่อนี้ใช่ไหม
แล้วก็ โอ้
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 เราเล่นแหละ
แล้วก็แล้วก็ ก็ ก็ไปหา ไปหาหมา เพื่อจะให้ช่วย ตัวผู้
หาหมาอะไรวะหมาใครคือหมา
แยก
หมาแงน
อ๋อ มาแง พอเถอะ
อ้วนเนาะ เมื่อยอ่ะ
ไม่อยากมีเรื่อง
เล่าดิ เล่าดิ เล่ามาพักยกเมื่อย
จะมี